กูต้องได้แน่นอน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับทำไมเสียงกูเปลี่ยนไปวะ วันนี้ก็อยู่กับผมเอง ใครก็ไม่รู้เช่นเดิมนะครับ อ่าพอดีว่าเสียงเปลี่ยนไปนิดนึงไม่เปลี่ยนหรอกไอ้สัตว์ เฮ้ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมนี่อีกแล้ว เมื่อวานได้ไป เขาเรียกว่าอะไรไปฟาร์มมาแล้วนะครับ หลังไมค์ใช่ หลังไมค์แต่กูไม่มีไมค์ละเด็กสัตว์ ซึ่ง วันนี้ ผมจะมาใช่ ทุกคนก็รู้ฮะว่าไอ้ quest เวนนั่นน่ะ เก็บหอยนั่นน่ะ ยังไม่เสร็จเลยใช่ แม่งยังไม่เสร็จเลย อ้าวขอดูก่อนแป๊บนึง เผื่อได้กระดูกสีทอง ฟก ไม่เจอว่ะ สงสัยคงเป็นอีกด้านหนึ่ง เอ้า สรุปมันจะอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงไม่เจอว่ะ จะได้ก็ได้ แต่มันต้องใช้ดวงเยอะเนี่ยแหละคือปัญหา ที่แบบต้องกุมขมับอะ ปัญหาที่ตั้งแต่มันจะเป็นเลขหลักหน่วย แต่แม่งก็ใจแบบแทบจะ กักกักมักกี้กัก เมื่อกี้ใครวะอ่ะไม่รู้ว่ะเอ้ยเมื่อกี้คือใครอ่ะเออไม่รู้เหมือนกันนะเออใครวะเบอร์ ก็ช่างมันแล้วกันนะก็ ตอนนี้ก็ไม่ได้ฟอสซิลอันเดียวกันแม้แต่อันนิดเดียวเลย ใช่ไม่ได้อันเดียวกันเลย ถามว่าทำไมต้องการฟอสซิล เพราะที่ว่าผมต้องการฟอสซิลสองอันที่เป็นอันเดียวกัน แล้วไอตัว ที่ไอตัวที่ให้ quest กับเราบอกว่ามันหายาก ซึ่งก็ ถ้าเกิดไม่มีใครเชื่อกูเชื่อ เบ้อ คือแม่งหายากจริงอะ คือมึงทำสักสิบปีเสร็จอะเบ้อ เรียกได้ว่า กระดูกสีทองก็น่าจะเสร็จก่อนไอ้ฟอสซิลอะเชื่อกูดิ เชื่อไหมล่ะเออ หากระดูกสีทองสี่อันครบคือใส่ชุดสูท ที่ใช้กระดูกสีทองครบนี่แบบ คือเสร็จไปต้องสิบปีที่แล้วอ่ะเออ คือพอสิบปีที่ ผ่านมานี่แบบอื้อหือ กูนี่กุมขมับเลย สิบปีที่ผ่านมาเชี่ยหรอวะ ก็งงเหมือนกันว่าตัวเอง ทำเชี่ยอะไรอยู่นะครับ เบ้อ ไปแล้ว ก็ถ้าเกิดมันวน ถ้าเกิดขัดใจอะไรก็บอกผมได้นะที่คอมเมนต์ ผมจะได้ไป อันนี้ ไปปรับตัว ฮ่าได้อันนี้มาด้วย นี่ อ่ะ เดี๋ยวจะไปหาตัว quest กันเลย ตัว quest อยู่ใกล้ๆนี้เอง ขอนี่หน่อย ได้สีเหลืองมาว่ะ ซึ่งบ้านนี้ผมได้อัปเกรดไปแล้วนะครับ ทุกคนอาจจะเห็นไฟหน่อยๆนะครับ นั่นคือ สีที่ผมชอบ สีที่ผมต้องการนะครับ ตอนนี้แม่งจะเอาไปใส่เกือบทั้งหมดบ้านแล้วเนี่ย เนี่ย ตั้งแต่บันได เอิ่ม หนังสือ เอิ่ม ที่ชั้น เอิ่ม ชั้นวางหนังสือ แล้วก็ ไอ้ที่ใส่ชุดเกราะ ใช่ ที่รองชุดเกราะ ไม่ใช่หรอก เออช่างแม่ง แล้วก็ไอ้ที่ทำหมวก ทำอุปกรณ์ ทำอะไรที่เกี่ยวกับผ้า หรือไม่ก็ วิธี เอิ่ม หรือไม่ก็เพื่อน ใช่ ทำเพื่อน ที่ทำเพื่อน ก็ทำมาแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีตรงไฟไฟนะ ก็ถ้าเกิดใครไม่สังเกตก็อาจจะ อันนี้นะครับว่ามันเปลี่ยนแปลงตรงไหน แต่ก็ต้องสังเกตอะ แต่ทุกคนอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่ามันเปลี่ยนไปแล้ว แต่มันยังไม่เปลี่ยนทั้งบ้านนะ ไอ้เชี่ยนี่ก็เปลี่ยนไปแล้ว ถามว่ามันเปลี่ยนไปยังไง กูก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะ เพราะผมเอาไปใส่แล้ว สภาพมันยังเหมือนเดิมอ่ะ เนี่ย ไอ้ประตูทางเวนเนี่ย คือบันไดมันเปลี่ยนใช่ไหม ไอ้แม่งไม่เปลี่ยน แม้แต่ที่นอน ไอ้แม่ง แล้วก็อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้คือเพลงใหม่นะครับ ทำเอง สดๆร้อนๆ จะให้ทำมากกว่านี้ไหมล่ะ อ่าต่อนี่ นี่ นี่ อ่ะ เป็นไงเพลงเพราะใช่ไหมล่ะ นี่ บัลลังก์ก็ น่าจะยังไม่เปลี่ยนแฮะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับ ทำไมถามว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนเป็นสีทองด้วย เพราะสีทอง กูจะเอาไว้เก็บของที่มันล้ำค่าอย่างเช่นดาบ น้ำแข็งเอาไว้ตั้งโชว์นะเว้ยแล้วก็ดาบดำที่ผมมีนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อไปอันที่สองเลย อันนี้ก็เปลี่ยนแล้วเหมือนกันก็เท่ดีแต่เกิดมาเล่นอันจริงนี่ก็ไม่ได้อืมไม่ใช่อย่างที่คิด แต่ลูกไอ้ลูกอันเนี้ยถ้าเกิดมันเปลี่ยนไปมินิมันเปลี่ยนเหมือนมินิเกมนี่โคตรเท่เลยอะ ส่วนไอ้เชี่ยนี่กับไอ้นี่ แล้วก็ไอ้นี่ แล้วก็ไอ้บังลังไอ้บาลังบาลัง แล้วก็เชี่ยนี่ไม่อันนี้นะครับไม่ได้ใส่สีใหม่ อันนี้ก็ด้วยอันนี้ก็ด้วยถ้าเกิดมัน เนี้ยนะนะ โอเค อ่าอันนี้ก็เปลี่ยนแล้วโอ้นี่โคตรเท่เลย แต่อันอื่นยังไม่เปลี่ยนนะเว้ย อันอื่นยังเป็นสีเหลืองดำอยู่ นี่ วาร์ปมาที่ซื้ออันนี้ ที่ซื้อดาบสีดำและสี เอิมเขาเรียกว่าดาบแห่งความมืดแล้วก็ดาบ ดาบน้ำแข็ง เย้ย คือถ้าเกิดเก็บกระดูกมาคือน่าจะไม่มีประโยชน์อะไรละมั้งก็ไม่รู้อ่ะ มันจะมีประโยชน์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่กระดูกสีทองอ่ะมีประโยชน์แน่ๆฮะ สักวันหนึ่งผมอาจจะเอากระดูกสีทองครบสี่อันไปทำดาบก็ได้ เอ้ยไปทำเคียวดิ เพราะกระดูกสี่อันแล้วก็เอาไปรวมกับไอ้ ก้อนหินแห่งความมืดก็ เอามารวมกันมันก็จะกลายเป็นอันเนี้ยไอ้เคียว ไม่ได้เอามารวมกันเอามาคราฟกันใช่ คือมันจะมีชุดเกราะของมันด้วยนะครับ ซึ่งต้องการมากๆเลย ผมต้องการมากๆเลย เพื่อที่จะมีชีวิตรอดอยู่กับไอ้เลเวลหนึ่งพันไม่รู้มันจะช่วยเชี่ยอะไรกูได้เหมือนกัน โดนัท กูทำเพื่อนเป็นโดนัทผสมกับโดนัทก็จะกลายเป็นเพื่อนโดนัท นี่ คนที่ให้ quest เราก็อยู่แถวนี้เลย นี่ อยู่ทางนี้ ถ้าเกิดใครรู้ว่าไอ้กุญแจเวนนี่ มันเอามา มันเอาไว้ไขกล่องอะไร บอกผมด้วยนะครับ เพราะตอนนี้กำลังเออเอออยู่เลย เบอนี่ อร่อยฮู้ฮู้ขึ้นทำเชี่ยอะไร สงสัยไม่มีได้ เบอร์เผื่อได้เผื่อได้เออกินก่อน กินเหลือไว้สักสองอันแล้วกัน เอาไว้เผื่อแผ่ตัวใกล้ตาย เบอร์แต่ไหนๆก็แล้ว มันขัดใจอะไปอยู่กับที่ศูนย์รวมอาหารเลย ผมมีทางที่จะซื้อ อันนี้มาให้ด้วย เขาเรียกว่ากล่องใหม่ใช่ นี่มีที่วัดตรงนี้ด้วย กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูจะตั้งไว้ทำเชี่ยอะไร ก็ตั้งไว้เถอะนะ ซึ่งภารกิจของผมก็คือผมจะตามหาไอ้เชี่ยนั่นก่อน ไอ้เชี่ยที่ให้ ไอ้เชี่ยที่ให้ quest เนี่ย ซึ่งจำได้ฮะ อยู่แถวๆนี้ ไม่อะคือไม่ต้องจำแม่งก็รู้อะหมายถึงใครรู้ ผมรู้ เบ้อเนี่ย เอาไปด้วย เอาไว้ตกแต่งในบ้าน เพื่อความสดสวยงามงดเบ้อมันต้องการเป็นแบบแร่ เป็นหินอยู่เลยอ่ะ เป็นหินอ่ะ เออ มันยังไม่เอามาทอด ทอดเชี่ยเลย มันยังไม่เอามาอันเนี้ย อบอ่ะ ไม่รู้พูดถูกก็เปล่าค่ะมีที่ล็อกด้วย ถ้าเกิดมันล็อกอันนี้ก็ ก็ดีนะ เพราะใน ในนั้นมีตังอยู่ล้านบาทเลย เอ้ย หลายบาทเลย กูมาผิดที่แล้ว ทีนี้เอาไว้ขายของ มา อืม สีทองมึงเยอะจังนะ เออ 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 ไอเชี่ยนี่ก็โกรธเป็นฮะ ใช่ ผมชอบตอนโกรธมากเลย แปลเอง หยุดคลิปแล้วก็แปลเองนะครับ ว่ามันพูดอะไร โอเค ผมจะลองไป ที่ที่มันก็ไม่น่าจะอันตรายมาก แต่ก็น่าจะอันตรายพอควร นี่ไงมันอันตรายพอควรเลยสัตว์ เออ มึงตามมาตลอดได้ไง เฮ้ย อย่างนี้ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ฟิสิกส์ของเกมนี้นะเว้ย เออ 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 เมื่อกี้เห็นอยู่ข้างหน้าด้วย ความปลอดภัย เบอร์ โอ้ เมื่อกี้เกือบไปแล้ว มึงเดินเชี่ยอะไรกันบ่อยวะเนี่ย เอาตัวตาเกมเหรอ อ๋อ แหลกมาเชี่ยอะไร เดี๋ยวดูซิมันอยู่ที่ไหนวะ หาที่ชายหาดก่อน เออ ขอโทษครับพี่ ผมไม่ได้ตั้งใจ เบอร์ โอ้ อันนี้เหรอ น่าจะใช่มั้ง เฮ้ย แต่สีดำอย่างนี้ไม่ใช่นะ ต้องเป็นสีขาวใช่ โอ้นี่นี่นี่ อย่าบอยโอ้ เออ ให้มันเปลืองพื้นที่ไปเลย โอ้โห โอ้ตอนนี้กี่โมงวะโอ้โหชิบหายแล้ว เบอร์ โอ้ ผึ้ง มึงแน่ใจนะว่ามันผึ้งตัวปลอม เอ้ย ผึ้งตัวจริง ไอ้เชี่ย มันต่อยตูด ตูทีขี้เละเลยนะ แบบเละตุ้มไป เออเออเออมึงไม่ดีนะเงี้ย ทำเพื่อนอย่างงี้ไม่ดีนะ ฮะ ฮะ มึงกล้าเหรอ ชิบหายแล้วเอ้ย รีบปล่อยไอ้ skill เชี่ยนั่นมา กูจะตายแล้วอ๋อ ยูเดย์กูเกิดใหม่ได้โง่ โอเค ไม่สนใจมันแล้ว เชื่อกูตัวตาย โอเค ไม่มี <laughs> อ่าฮะ อ่าฮะ ไม่มี โอ้ สวัสดีเพื่อน อมตะปาทะเยอนากาเทเทนะอปาทยะอนากาช่วยกูด้วย โอ้ ช่วยกูค้นทางจากไอ้โอ้ เมื่อกี้ ราชนีผึ้งใช่ไหม นี่ เผื่อจะมีทองสักอัน หรือไม่ก็โครงกระดูกสีทองก็ได้ กูนี่เพลียจริงๆ โอเค แต่กูจะไม่จำที่นี่อีกต่อไป แต่เกิดกูจำได้กูอาจจะมาที่นี่ใหม่แล้วมันอาจจะ drop ไอ้ กระดูกสีทองมาให้กูก็ได้วะตะโอเค ผมจะลองเอามาดูแล้วกัน เพราะผมยังไม่เคยใช้มันเลย เต็มแล้ว แดกเห็ดสีทองต่อหน้าต่อตา และกูก็กลับแม่ อันนี้กินได้ ใช่ กู โอเคไหนดูซิแถวนี้มีอะไร แถวนี้มีเห็ดสีทอง สีทองพ่อมึงอะ ไหน ที่ตรงไหนนะตรงไหนมีตรงไหนบ้าง ตรงนั้นตรงนั้นมีฟอสซิล ตรงนี้มีฟอสซิล ฟอสซิลคือนี่นี่ไม่ใช่ทางตันด้วย แล้วแม่งเสือกไม่ใช่อันเดียวกันด้วย แล้วแม่งเสือกไม่ใช่ก้อนหินด้วย ไอสัตว์เอ้ย โอ้ยความรักนะไม่ตาอันนี้คือเปิดไปแล้วยัง น่าจะเปิดไปแล้วมั้ง เลือกท่าแล้ว เปิดแล้ว Let's go เสียงก็บิ้วไปไหนเนี่ย น่าทำซะน่ากลัวใช่ แม่งตังแม่งมีอยู่ทุกที่จริงๆว่ะ คือถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ประจนภัยเก่งโคตรโคตร แบบแบบโคตรของโคตรอ่ะ โอ้ ขอบคุณเพื่อน คือแบบประจนไกล ประจนชอบประจนภัยเก่งแบบโคตรของโคตรแหละ แต่ผมไม่ได้ประจนไปภัยไง แต่ผมอะ ไว้ต่อสู้กับคนเท่านั้นเว้ย เอาผมเอาไว้ต่อสู้กับคน คน ไม่ได้เอาไว้ประจนภัยเท่านั้น แต่สุดท้ายถ้าเกิดผม ได้มีทางประจนภัยก็ไปแหละ โอเค ก็ได้แร่ทองตามที่ต้องการ